ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับเอ่อวันนี้นะเราก็จะมาสอนวิธีการ ดาวน์โหลด วิดีโอใน Facebook นะครับ เอ่อดาวน์โหลดด้วยแอปนะ
เพราะว่าการดาวน์โหลดที่ไม่ใช่แอปเนี่ย มันจะดาวน์โหลดวิดีโอในเพจไม่ได้ เราจะใช้แอปนี้นะในการดาวน์โหลด ก่อนดูก็ขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ แอปนี้จะดาวน์โหลดใน Play Store ไม่ได้นะครับ จะลองพิมพ์ชื่อทุกคนดูนะ ปกติถ้าหากว่ามันมีเนี่ยมันก็จะออกมาหน้าแรกเลยนะครับ แต่ว่ามันไม่มี เข้าไปที่ Google นะครับ เพราะว่ามันดาวน์โหลดไม่ได้ใน Play Store นะ
พิมพ์ชื่อนะครับ พิมพ์ชื่อของมันมันเลยนะครับ โทษทีหน้าบ้านผมเน็ตช้าผมใช้โทรศัพท์ นี่นะครับ ผมก็จะ ผมก็จะมีแล้วนะครับ ชื่อมัน เพราะว่าผม โหลดแล้วครั้งหนึ่งแต่ไม่ได้ลบนะ พิมพ์ตามชื่อนี้เลยนะครับ พิมพ์ตามชื่อนี้เลยมันก็จะเด้งมาหน้านี้เลยนะครับ หลังจากนั้นก็ ผมนี้ไม่ใช่ผมดาวน์โหลดนะ อืมมันอาจจะเป็นเหมือนปุ่มดาวน์โหลดแต่มันไม่ใช่นะ กดไปตรงที่เหลืองๆข้างล่างนี่นะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดเลยครับ
ก่อนดาวน์โหลดนี้ก็ขอคนละหนึ่งไลค์ก่อนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมดาวน์โหลดได้เร็วขึ้น โอเค ถ้ากดไลค์แล้วก็ดาวน์โหลดเลยครับ ปุ๊บ โอเค ตอนนี้กำลังดาวน์โหลดนะ
ผมก็จะข้ามไปตอนที่มันดาวน์โหลดได้เลยนะครับ มันจะออกมาข้างบนนี้นะ ถ้าหากว่าดาวน์โหลดได้นะ
ข้ามมาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ดาวน์โหลดได้แล้ว ก็เห็นไฟล์ตรงนี้ไหมครับ เห็นไฟล์ตรงนี้ไหม ก็กดเข้าไปในไฟล์ตรงนี้เลยนะครับ หลังจากนั้นก็จะเด้งมาหน้านี้นะครับ ปิ้วเด้งเด้ง
หลังจากนั้นก็ติดตั้งนะครับ ผมติดตั้งแล้วครั้งหนึ่งนะ ผมจะไม่ติดตั้งอีกเป็นครั้งที่สองนะ ทุกคนก็กดติดตั้งไป
วิธีติดตั้งก็ง่ายๆนะครับ ทุกคนก็น่าจะรู้กันหมดแล้วนะครับ ถ้าดูมาถึงจุดนี้แล้วก็ขอทุกคนช่วยติดตามหน่อยนะครับ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไป อยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็เม้นต์มาได้นะครับ
เอ่อหลังจากนั้นเนี่ยก็เข้าไปใน Facebook นะครับ ถ้าหากว่า อยากดาวน์โหลด วิดีโอไหนเนี่ยก็พิมพ์ชื่อเข้าไปเลยนะครับ พิมพ์ชื่อเข้าไปเลย หรือว่าจะจะดูดูดูไปแล้วก็เห็นนะก็ได้นะ แต่ว่าผมจะลงดาวน์โหลด วิดีโอ One Piece นะครับ จะดาวน์โหลดให้ทุกคนดูนะสักครั้งหนึ่ง โอเค กดเข้าไปที่วิดีโอเลยครับ แล้วก็กดแชร์นะ กดแชร์ เลื่อนไปตรงที่สามจุดนะครับ เห็นไหมครับ ตรงเนี้ย แล้วก็กดเข้าไปเลยครับ กดไปที่แอปนะครับ ที่แอปดาวน์โหลด เห็นไหมเขาเขียน ดาวน์โหลดนะครับ เออ กดไปเลยครับ จากนั้นเนี่ยหน้ามันก็จะเด้งมาตรงที่แอปเลยนะ มันจะเด้งมาที่แอปเลย เอ่อ
แล้วแต่เน็ตคุณจะดีหรือช้านะครับ แต่ว่าเน็ตผมช้ามาก หลังจากเด้งมาหน้านี้ก็กดดาวน์โหลดได้เลยนะครับ คุณสามารถเลือกได้นะครับว่าจะดาวน์โหลดเท่าไหร่นะครับ อ่าแล้วแต่คุณจะอยากให้มันชัดหรือว่าไม่ให้ชัดก็ตามใจนะครับ มันมีราคาตั้งแต่ สิบห้า มิกไปจนถึง หนึ่งร้อยสามสิบสอง มิกนะครับ แล้วแต่คุณจะดาวน์โหลดเลย โอเค ก็จบกันเท่านี้นะครับ ถ้าหากว่าอยากรู้อะไรเนี่ยก็เม้นมานะครับ จะสอนให้ทุกคนนะครับ ก่อนลาจากก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามก่อนนะครับ อ่า บ๊ายบายนะครับ เจอกันแค่นี้นะครับ อย่าลืมนะ อย่าลืม